เอาละครับวันนี้เราก็จะมา เอ่อ ส่งเสียงให้แมวตกใจกันนะครับ โดยการบีบเจ้านี่ มันชื่อว่าหมีพิงค์นะครับ ไม่ใช่หมีภู เพราะฉะนั้นนี่ครับแมวผม มันก็จะแบบว่าดู มัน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 หลับ <laughs> หลับเลยท่านี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะเอานี่เราจะบีบเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปเนี้ยหนึ่งสองสามไม่ตกใจเหรอ เฮ้ยแย่แล้วไม่ตกใจอ่ะถ้าอย่างนั้นเราตัดไปตอนที่มันหลับนะแล้วค่อยมาอัด เอาละครับ ตอนนี้แมวผมก็ได้หลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำการแกล้งกันต่อเลย นี่ฮะหมีพิงค์มันนอนอยู่นั่นไงเราจะทำการคลานไปแย่แล้วครับ ผมได้ทำการปล่อยตุ๊กตาหมีแล้วมันก็ระเบิดไปแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแกล้งมัมมา